วันนี้เราก็จะมาสอนทำเสื้อนะ ตอนนี้เราพิมพ์คำว่า Roblox T-shirt นะครับ แล้วก็โหลดเลยก็ได้ เมื่อโหลดเสร็จ ให้เราเข้ามาพิมพ์คำว่า Roblox Roblox แล้วก็กดเข้ามาในเว็บแรกนะ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดมันก็จะขึ้นหน้าให้เราเข้าไปในตัวเกม Roblox เลย ถ้าเราเปิดเวอร์ชันซอฟต์แวร์ก่อน กดอันที่สามครับ เดี๋ยวกดปิดก่อนนะ ให้ให้ให้เรากดตรงนี้ มันผมของผมก็จะขึ้นหน้านี้ ให้ ก็คือให้ให้เรากด มันจะมีคำว่า start อะไรสักอย่างนะใช่ปะพอเรากดปุ๊บมันเลือกกันไม่ได้ ให้เรากดด้านล่างของมัน เมื่อกดมาเจอด้านนี้ให้เราเรากดมาที่ map ของเรานะครับ แล้วกดมาตรงตรงตรงนี้นะ กดอันที่สี่ครับ <coughs> โอ้ กดอันที่สี่ <coughs> กดอันที่สอง แล้วก็กดมาตรงนี้ แล้วก็ให้เราอัปโหลดรูปอะไรก็ได้นะครับ ไฟล์ สิ่งที่เราดาวน์โหลดมา เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะ ให้เรากด เลือกนะครับ แล้วมันก็จะบอก Group of Sale นะ เรากดกดมันที่ of Sale นะครับ หมายถึงให้กดตรงรูปที่มัน of Sale แล้วให้เรากดมาตรงเดิมนะ แล้วก็กดอันที่สอง แล้วก็กดเปิดการขาย แนะนำนะอย่ามาขายแพงมากจะเด็กมันไม่ค่อยซื้อ เราจะขาย เท่ากับว่าคุณได้สี่ Robux เมื่อเราทำเสร็จแล้วให้เรากดมาที่อันนี้นะ เดี๋ยวจริงดิเสื้อหายเลย <coughs> ทำไมแป๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมต้องซื้อถ้าทุกคนทำเสร็จหมดวิธีแล้วใช่ไหม ให้เราเข้ามา ไปโด Roblox แบน คุณยายโดนโดน Roblox แบน นี่นะครับ บ้า เมื่อกี้ โดน Roblox แบนเหรอ โดน Roblox แบน ใช่ไหมเนี่ย โดน Roblox แบน The hacker find marker ถ้าเราพิมพ์คำว่า peace P P L S แล้วมันก็จะเห็น please donate ให้เรากดอันนั้นแหละ แล้วก็กดเข้าบัญชีแบบเลย แนะนำนะ ถ้านั้นเจอคนไทยเองก็โชคดีไป ถ้านั้นเขาใส่เจอก็ดีเลย เจอส่วนมากเซิร์ฟอังกฤษนะครับ ส่วนมากจะเป็นคนอังกฤษนะ คนอังกฤษจะเยอะเว้ย นี่นะครับผมก็จะมี ใครที่สนใจมาซื้อก็สนับสนุนได้นะครับ ทำเสื้อห้าเหรอ อ่าเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราทำแล้วใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวผมกด ขอจบเพียงเท่านี้นะ